สวัสดีครับ ชาตรี นาโนครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำกล้วยบวชชีครับสำหรับส่วนผสมหลักๆเลยนะครับจะมีกล้วยน้ำว้าครับ กะทิครับ น้ำตาลทรายครับ ใบเตยครับเกลือครับแล้วก็จะมีน้ำเปล่าด้วยนะครับเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ นำกะทิตั้งไฟนะครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะครับ เท่ากับปริมาณของกะทิ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือลงไปครับ แล้วก็เคี่ยวนะครับให้น้ำตาลละลาย คือ ใครชอบหวานมากก็ใส่มากใครชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยนะครับ อ่า ลืมครับ ใส่ใบเตยลงไปด้วยนะครับเพื่อความหอม เมื่อนะครับ น้ำตาลละลายแล้วนะครับ ผมก็ จะใส่กล้วยนะครับ ที่เราได้เตรียมไว้ ลงไป เบาไฟนะครับ กลางๆไปถึงจนอ่อนถึงอ่อนนะครับ ต้มนะครับ ไปสักพักหนึ่ง ให้กล้วย มันแบบว่า นุ่มๆแต่ไม่นุ่มๆนะครับแต่มันไม่เปื่อยนะ เดี๋ยวมันจะเละมันจะไม่อร่อย หอมมากเลยครับ อยากให้ทุกคนได้มา อยู่ตรงนี้ <laughs> ต้มไปนะครับ ประมาณสัก สามถึงห้า นาทีนะครับ โอเคเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ สามถึงห้า นาทีผมก็จะชิม ลองดูครับว่า กล้วยอะครับมันโอเคหรือยัง มันนุ่มมากเลยนะครับ อืม อร่อยมากครับ ขอชิมน้ำนะครับ อืม โอเคมากครับ ถ้าใครชอบหวาน มากหรือหวานน้อยก็ใส่ตามที่ตัวเองชอบนะครับสำหรับถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์และก็กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ